ผมเป็นมุสลิม นะภารกิจผมเป็นครูสักวันหนึ่งผมตายผมก็ต้องไปตอบพระเจ้าว่าผมทำอะไรกับสังคมตรงนี้บ้าง และถ้าเป็นครูนี่เราต้องมีอามานะเราต้องมีความรับผิดชอบที่จะสร้างเด็กเป็นคนดีผมเชื่อว่าการแก้ปัญหาในในสามจังหวัดนี่การศึกษาต้องต้องอันดับหนึ่งแต่แก้อย่างอื่นนี่ผมว่าต้องต้องการศึกษาต้องวางพื้นฐานของเด็กทีนี้การการจัดการศึกษานี่ต้องสอดสอดคล้องกับความต้องการของเขาไม่ใช่เราว่ายัดเยียดให้กับเขาไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราจัดการศึกษาแนวที่ถูกต้องทำยังไงให้เขามีความรู้เรื่องศาสนาแล้วก็เรื่องลูก แล้วดูแลโรงเรียนอะไรเป็นภารกิจเพราะเราเป็นครูนะเป็นครูทำยังไง ให้เด็กเรานี่ มีคุณภาพ นะครับ อยู่ที่ที่จิตสำนึกของเราเราต้องต้องไปตอบพระเจ้า ภารกิจของเราก็คือสร้างเด็กให้เป็นคนดีนะเพราะอิสลามสอนให้คนอยู่ในสังคมยังมีความสุข คือไม่สบายใจในบางโรง คือหลายๆโรงเขาเพียงต้องการที่จะเปิดจะรับโครงการนี้เข้าไป แต่การทุ่มเทอะไรต่างๆนี่ค่อนข้างจะจำกัดตรงนี้แล้วก็อยากจะว่าถ้าถ้าเราทำแบบนี้ขยายมากขึ้นเท่าไหร่มันก็ไม่แตกต่างกับสองชั่วโมงกับสิบชั่วโมงไม่แตกต่างกันเลยเพราะฉะนั้นทุกคนเป็นหน้าที่ตั้งแต่เบื้องบนเลย ต้องมีองค์กรที่มาดูแลกำกับดูแลในเรื่องของ การจัดอิสลามศึกษาในภูมิภาคนี้แล้วก็อันที่สองผู้บริหารโรงเรียนที่เปิดเหล่านี้ต้องต้องทุ่มเทมากกว่าเดิมรวมทั้ง ครูผู้สอนนี่นะครับแต่น่ายินดีว่าในในวันนี้นี่ครูผู้สอนอิสลามศึกษานี่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะจบจากมอปัตตานีบ้างจบจากมหาอิสลามยะลาบ้างคือพวกนี้นี่พื้นฐานเขามีจิตสำนึกในเรื่องเรื่องศาสนานี้นี่ นี้แล้วนะครับเลยของตรงนี้นี่ไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ที่เป็นห่วงว่าทำยังไงให้ผู้บริหารโรงเรียนนี่ นะมีจิตสำนึกที่จะทำงานตรงนี้ ผมคิดว่าถ้าเราทำตรงนี้แล้วนี่ชุมชนยินดีมากๆเลยนะเขาจะเป็น แรงสนับสนุนให้กับเราจะช่วยเราจะเป็นเกราะป้องกันเรานะอย่างดีดูตัวอย่างที่จะแน่ก็วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับณวันนี้นี่ทั้งชุมชนทั้งไรนี่เขาก็เต็มใจมาช่วยงานอะไรต่างๆเวลาโรงเรียนจัดงานในกิจกรรมหนึ่งเขามาช่วยก็จะเป็นเกราะเป็นหูเป็นตากับเรา ผมก็จะทำทุกวิถีทางจะเป็นเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างคืออย่างน้อยผมมีเวลาเหลือเวลาอีกสามปีผมก็จะจะเกษียณแล้ว ก็ในปลายชีวิตนี้ก็จะทำยังไงคืออย่างน้อยก็ให้คนรุ่นหลังว่าอ๋อเราทำแบบนี้ก็ก็ทางรัฐเขาก็ยอมรับ แล้วก็ชุมชนเขาก็ happy ก็มีความสุข เพราะว่าเป้าหมายของของพี่น้องมุสลิมทางนั้นน่ะเขาอยากจะให้ลูกเขาเนี่ยเรียนทั้งศาสนาแล้วก็สามัญด้วยไม่ใช่เขาอยากจะเรียนศาสนาอย่างเดียวนั้นไม่ใช่เขาจะเรียนสามัญเขาอยากให้ลูกเขานี่ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นครูเป็นอะไรเป็นวิศวะแต่บนพื้นฐานของมีมีความรู้ทางศาสนาด้วยพอที่ผ่านมานี่พอเขาเรียนสูงๆนี่เด็กไม่มีพื้นฐานศาสนาเด็กเลยก็เบี่ยงเบนไปในทางที่ไม่ถูกต้องไม่ควรแต่วันนี้เราทำยังไงให้เด็กเราเนี่ยมีคุณภาพผมเลยตั้งโครงการว่าที่จะแนะนี่จะทำยังไงให้เป็นมุสลิมที่ดีมีคุณภาพ ในขณะเดียวกันก็เป็นเป็นมุสลิมที่ดีนะครับมุสลิมที่ดีนี่สามารถอยู่ร่วมกับใครก็ได้ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะต้องมีจิตใจเอื้อเฟื้ออารีเสียสละได้
WAQAF T V.